5 คู่เลขไม่เป็นมงคลที่ไม่ควรใช้นะครับ เพราะจะทำให้ชีวิตติดขัดมีปัญหา
อย่าลืม กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง 5 คู่เลขไม่เป็นมงคลที่ไม่ควรใช้นะครับ ยิ่งใช้ชีวิตยิ่งติดขัดมีปัญหานะครับ คือคนเราเนี่ยเวลาจะใช้เลข อะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มัน เกี่ยวข้องกับในชีวิตประจำวัน เช่นตัวเลขบนหัวไลน์นะครับ บางคนจะตั้งตัวเลขต่างๆนานาที่ต่างกันนะครับ ตั้งเลข ID Line บ้างนะครับ เลข Account ตัวเองต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น IG Account จะเป็น Facebook Account YouTube Account หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง เลขที่ ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยจะเป็น 5 ตัวเลขที่ไม่ควรเอามาตั้งนะครับ หรือถ้าเราเลี่ยงได้เราควรที่จะหลีกเลี่ยงซะ เพราะว่า 5 เลขนี้เนี่ยไม่เป็นมงคลเลยนะครับ จะมีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากเลขตัวแรกนะครับ คือเลข 13 หรือ 31 นะครับ คู่เลขนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นคู่ศัตรูใหญ่ที่สุดเลยนะครับ 1331 เนี่ยเป็นคู่อุบัติเหตุ คู่ทะเลาะวิวาท คู่มีปากมีเสียง คู่แบบไม่ยอมกันอย่างเดียว เป็นคู่แตกหักนะครับ 13 เนี่ยถ้าใครเลี่ยงได้นะครับ ใครเจอเลขนี้นะ ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ หรือกำลังคิดจะเอาไปตั้งในอะไรสักอย่างนะครับ หรือกำลังเลือกเบอร์โทรศัพท์ เลือกเบอร์อะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคุณเลี่ยงได้เลี่ยงเลข 13 ไปก่อนเลยนะครับ 13 เป็นคู่เลขที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ หลายๆคนที่ใช้แล้วมารีวิวเนี่ยบอกโอ้โหชีวิตเจอแต่อุปสรรค เจอแต่ปัญหา เจอแต่ สิ่งไม่ดีนะครับ เราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร แต่คนอื่นก็มาหาเรื่องเราอะไรประมาณนี้นะครับ 13 เนี่ยถ้าเลี่ยงได้นะเลี่ยงเลยนะครับ อย่านำไปใช้โดยเด็ดขาด เพราะมันส่งผลร้ายต่อชีวิตมากกว่าผลดีซะอีกนะครับ คู่เลขที่2ครับ คือ 37 นะครับ โอ้โห คู่นี้นี่หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วเนาะ 37 ไม่ดีนะครับ 37 เนี่ยเป็นคู่อุบัติเหตุเหมือนกันนะครับ เป็นคู่ที่ มีปากมีเสียง เป็นคู่ของความรุนแรง เป็นพระเสาร์กับพระอังคารนะครับ เป็นบาปประเคราะห์ทั้งคู่ แล้วก็ดาวทั้งสองดวงนี้ก็ไม่ถูกกันอีกนะครับ ตามหลักของพระเคราะห์ ใครที่ใช้เลข 37 อยู่เนี่ย ชีวิตเนี่ยจากปกติเนี่ยคือก็เรื่อยๆใช่ไหม แต่กลับถูกลดทอน นะครับ ทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยมักจะเจออุปสรรคปัญหานะ ทำไปเหมือนกับว่าโอเคกำลังจะดีแล้ว แต่ปรากฏก็ไปเจอกับอุปสรรคปัญหา เจอกับสิ่งที่ไม่คาดคิด เจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนั่นเองนะครับ เลข 37 เนี่ย ใครคิดจะใช้นะครับ หลีกเลี่ยงซะนะครับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยมีผลดีสักเท่าไหร่นะครับเลี่ยงได้ควรเลี่ยงไปเลยนะครับเลข37เนี่ยคือใครกำลังคิดจะเอาไปตั้งหรือไปเขียนใส่อะไรเนี่ย คือเลี่ยงเถอะนะครับถือว่า เป็นเลขที่ไม่ค่อยโอเคมากนะครับสำหรับเลขคู่นี้ ต่อมาคู่ที่3นะครับที่ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็คือ เลข18นะครับ18หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะครับแต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินนะครับว่าเอ้ย18ไม่ดียังไงนะครับ18มี ปัญหายังไง18มันไม่โอเคตรงไหนนะครับ18เนี่ยเป็นคู่ของพระอาทิตย์กับ พระราหูนะครับซึ่งตามตำนานเนี่ยก็ไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยจะ ลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ย คู่นี้เนี่ย เรียกอีกตำราหนึ่งนะครับบางตำราก็จะเรียกว่าคู่หลอกลวงคู่แสวงหาผลประโยชน์คู่ของพวกเลขมิจฉาชีพอะไรพวกนี้นะครับ18เนี่ยถ้าเป็นไปได้นะใครกำลังเลือกซื้อเบอร์โทรศัพท์อยู่ใครกำลังเลือกเลขตั้งหัวไลน์ตั้ง IG ตั้ง Facebook หรือตั้งอะไรก็แล้วแต่นะครับ18เนี่ยหรือ81เนี่ยถ้าเลี่ยงได้นะครับควรจะเลี่ยงออกไปนะครับเพราะว่าเลขคู่นี้ไม่ค่อยโอเคนะครับเป็นเหมือนคู่ศัตรูคู่เล็กแต่ ส่งผลไม่ดีค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเลข18เนี่ยเป็นคู่ที่แบบ ถ้าเป็นไปได้อย่าเจอกันเลยนะครับคู่เลข18แบบนี้ คู่เลขที่4นะครับที่ไม่โอเคนะครับก็คือ57นะครับ57ไม่โอเคยังไงนะครับ ดาวเลข5เนี่ยเป็นตัวแทนของดาวพฤหัสบดีหรือพระพฤหัสบดีนะครับเป็นดาวใหญ่สูงสุดฝ่าย ศุภเคราะห์นะครับหรือด้านดี ส่วนเลข7เนี่ยเป็นตัวแทนของพระเสาร์หรือดาวเสาร์นะครับเป็น ดาวบาปเคราะห์นะครับเป็นตัวแทนของดาวสูงสุดนะครับฝ่ายที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ57เนี่ยตามตำราเนี่ยเขาเรียกกันว่าคู่พระคู่โจรนะครับเวลาจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยมักจะมีการขัดแย้งกันเองตลอดนะครับมีการขัดแย้งในตัวเองมีปัญหา กับคนรอบข้างนะครับความคิดแปรปรวนรวนเรนะครับเลข57หรือเลข75เนี่ย เป็นคู่ที่แบบ ไม่ค่อยเป็นมงคลสักเท่าไหร่นะครับหลายๆคนใช้แล้วรู้สึกมันอึนๆตื้อๆตันๆยังไงก็ไม่รู้นะครับหรือบางทีเนี่ยใช้เนี่ยอาจจะทำให้มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่มีปัญหาการติดต่อการคุยงานการเรียนรู้หรือ การทำ กิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันได้นะครับก็ฉะนั้นเนี่ย5775เนี่ยคู่นี้เนี่ยใครคิดจะเอาไปตั้งเลขอะไรก็แล้วแต่เลี่ยงไปก่อนนะครับเพราะว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มักจะมีปัญหาแล้วก็มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ผู้มีอำนาจซะด้วยนะครับ ต่อมาคู่สุดท้ายที่ควรเลี่ยงนะครับก็คือ6776นะครับก็คือพระศุกร์กับพระเสาร์หลายๆคนเนี่ยคนไทยจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับอย่างพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคู่ที่ร้ายมากๆนะครับเรียกได้ว่าเป็นคู่มีปัญหาทางด้านการเงินและความรักนะครับ พระศุกร์เนี่ยหลักๆก็หมายถึงการเงินนะครับพระเสาร์เนี่ยหมายถึงความทุกข์ความลำบากอะไรพวกนี้นะครับการมาอยู่ด้วยกันเนี่ยส่งผลค่อนข้างที่จะร้ายนะครับเพราะว่าพื้นเดิมเป็นคู่ศัตรูใหญ่อยู่แล้วศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูนะครับคือคู่อื่นเนี่ยคู่ศัตรูคู่อื่นเนี่ย ก็ร้ายก็คือ13เนี่ยก็ร้าย48กับ25เนี่ยไม่เท่าไหร่ไม่ร้ายมากนะครับแต่76เนี่ยเป็นคู่อุปสรรคความรักการเงินการลงทุนการจีบคนอื่นหรือการที่ถูกคนอื่นมาจีบอะไรประมาณนี้นะครับ76เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะควรที่จะหลีกเลี่ยงมากๆเลยนะครับใครที่กำลังคิดจะใช้คู่เลขคู่นี้นะครับเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยนะครับเพราะว่าเป็นคู่อุปสรรคปัญหาใหญ่นะครับก็5เลขนี้เนี่ยเป็น5เลขที่ไม่มงคลเลยตามหลักของโหราศาสตร์นะครับใครคิดจะใช้ใครคิดจะ เอามาตั้งเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่หรือกำลังจะไปเลือกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยก็เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ